สวัสดีค่ะทุกท่าน กลางป่าลึกวัดร้างเงียบงันกับเสียงฟ่อของบางสิ่งที่ยังไม่ยอมจากไปเรื่องเล่าของงูเห่าห่มสบงกำลังจะถูกเปิดเผย วันนี้เสนอเรื่องงูเห่าห่มสบง ในอดีตนานมาแล้วหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ยังเป็นเพียงชุมชนเล็กๆที่ตั้งอยู่ในป่าทึบลึกสุดของภาคเหนือชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายหาป่าทำไร่และบูชาผีป่าในรูปแบบต่างๆวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านนี้จึงเป็นเสมือนศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งหมู่บ้านวัดที่สร้างขึ้นจากไม้เก่าแก่ฝาผนังมีรอยแตกและตะไคร่ขึ้นเต็มไปหมดแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนไปนั่นคือสบงผ้าคลุมไหล่ของพระสงฆ์ที่ถูกแขวนไว้ในโบสถ์อย่างสง่างามคลุมด้วยผ้าฝุ่นหนาที่มีร่องรอยขาดลุ่ยจากกาลเวลา คนแก่ในหมู่บ้านเล่าเรื่องที่น่าหวาดผวาว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนหลวงพ่อคำแสงพระสงฆ์ผู้เคร่งครัดที่เคยจำพรรษาอยู่ในวัดแห่งนี้ได้พบเจอกับงูเห่าขนาดใหญ่ที่มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากงูธรรมดาตัวงูมีขนาดใหญ่กว่าคนหลายเท่าลวดลายบนลำตัวงูนั้นเปลี่ยนสีเปล่งประกายราวกับมีชีวิตและที่น่าประหลาดใจที่สุดคืองูตัวนี้มีสบงสีเหลืองทองคลุมอยู่ที่คอ เหมือนกับงูเห่าศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องวัดและหมู่บ้าน หลวงพ่อคำแสงได้เล่าถึงคืนหนึ่งที่เขานั่งสมาธิในกุฏิขณะที่แสงจันทร์ส่องลงมากระทบใบไม้เสียงฟ้อดังขึ้นอย่างเงียบๆงูเห่าตัวนั้นเลื้อยเข้ามาในวัดอย่างสงบมันไม่ได้แสดงความก้าวร้าวแต่กลับนั่งนิ่งอยู่บนฐานพระพุทธรูปเสมือนเฝ้ารักษาความสงบของวัด ชาวบ้านเชื่อกันว่างูเห่าห่มสบงคือตัวแทนของเทพเจ้าป่ามันมีหน้าที่ปกป้องหมู่บ้านจากภัยพิบัติและวิญญาณร้ายที่อาศัยในป่าทุกคนจึงบูชางูเห่าตัวนี้อย่างลึกซึ้ง แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อหลวงพ่อรูปใหม่มารับตำแหน่งแทนหลวงพ่อคำแสง พระรูปใหม่นี้ไม่เชื่อในเรื่องงูเห่าห่มสบงและมองว่ามันเป็นเพียงงูธรรมดาที่น่ารังเกียจวันหนึ่งพระรูปนี้สั่งให้ลูกศิษย์ไล่งูออกจากวัดพร้อมกับทำลายสบงผืนเก่าที่แขวนไว้ในโบสถ์ หลังจากนั้นไม่นานเรื่องราวประหลาดเริ่มเกิดขึ้นในหมู่บ้านเสียงฟ้อดังกลางดึกเหมือนเสียงงูใหญ่กำลังเลื้อยไปมากลิ่นเหม็นเน่าแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณวัดและหมู่บ้านรอยเลื้อยสีดำที่ยาวเหยียดปรากฏขึ้นตามพื้นและกำแพงวัดชาวบ้านที่พบเห็นต่างรู้สึกหวาดกลัวและเชื่อว่างูเห่าห่มสบงยังคงวนเวียนอยู่และพร้อมจะลงโทษผู้ที่ดูหมิ่นมัน ในคืนฝนตกหนักคืนหนึ่งเสียงคำรามดังก้องไปทั่วบริเวณวัดพร้อมกับแสงประหลาดสีเขียวอมฟ้าไหลออกมาจากโลงเก่าในโบสถ์ชาวบ้านที่กล้าพอเข้าไปดูเห็นเงางูเห่าขนาดใหญ่พันรอบเสาไม้โบสถ์ดวงตาของมันแดงฉานเหมือนกำลังบอกว่ามันจะไม่ปล่อยใครให้ลืมความศักดิ์สิทธิ์ของมันง่ายๆหลังจากคืนวันนั้นชาวบ้านที่เคยดูถูกหรือทำร้ายงูเห่าห่มสบงเริ่มประสบเหตุการณ์เลวร้ายบางคนหายตัวไปอย่างลึกลับบางคนเจ็บป่วยเรื้อรังและเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุมีเสียงเล่าขานกันว่าเป็นคำสาปที่งูเห่าห่มสบงส่งต่อมา เรื่องราวความหลอนยังคงดำเนินต่อไปในทุกค่ำคืนฝนตกหนักเมื่อไหร่ชาวบ้านจะได้ยินเสียงฟ่อๆและเสียงสบงกระทบพื้นเป็นจังหวะราวกับงูเห่าห่มสบงกำลังเคลื่อนไหวรอวันที่จะชำระแค้นและคืนความศักดิ์สิทธิ์คืนสู่วัดและหมู่บ้านอีกครั้ง เวลาผ่านไปหลายปีหลังจากเหตุการณ์วันนั้นหมู่บ้านเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางลบชาวบ้านหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าความเงียบสงบที่เคยมีหายไปมีแต่ความรู้สึกอึดอัดและหวาดกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆใครก็ตามที่ได้เข้าใกล้วัดในเวลากลางคืนจะรู้สึกเหมือนถูกจับตามองจากสายตาที่มองไม่เห็นราวกับมีอะไรบางอย่างซ่อนตัวอยู่ในเงามืดบางคืนยังมีเสียงครางแหบเสียดังลอดออกมาจากโบสถ์บางครั้งก็มีเสียงกระซิบกระซาบคล้ายคำสาปที่ไม่อาจเข้าใจได้ ชาวบ้านบางคนเริ่มเล่าเรื่องที่เคยถูกปิดบังเรื่องเล่าจากคนรุ่นก่อนที่พูดถึงสบงศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังเกินธรรมชาติสบงผืนนี้ไม่ใช่ผ้าธรรมดาแต่มันเคยเป็นของพระสงฆ์ผู้วิเศษที่ใช้ในพิธีกรรมลับเพื่อปกป้องหมู่บ้านจากวิญญาณร้ายและปีศาจ เมื่อสบงถูกทำลายความสมดุลของพลังศักดิ์สิทธิ์ก็แตกสลายงูเห่าห่มสบงผู้พิทักษ์จึงต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของวัดและปกป้องหมู่บ้านจากภัยร้ายที่ซ่อนตัวในป่าลึก แต่งูเห่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ก็ไม่ได้มาโดยไม่มีเงื่อนไขมันมีคำสาปที่ติดตามไว้กับสบงเมื่อสบงถูกทำลายคำสาปนี้ก็ถูกปลดปล่อยออกมาคำสาปที่ทำให้ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการลบหลู่หรือทำลายสบงจะได้รับผลร้ายอย่างสาหัส ความลึกลับเริ่มขยายตัวจนถึงขั้นที่ชาวบ้านบางคนที่ถูกคำสาปได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปอย่างรุนแรงบางคนกลายเป็นคนเงียบขรึมหมดแรงพูดคุยบางคนถึงขั้นกลายเป็นคนวิกลจริตเดินเหม่อลอยกลางคืนและบางรายถึงขั้นเสียสติ ในคืนหนึ่งมีชายชราคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่องงูเห่าห่มสบงและยืนยันว่าจะเข้าไปในโบสถ์เพื่อพิสูจน์เขาเดินเข้าไปในโบสถ์ตอนเที่ยงคืนทันใดนั้นเองเสียงฟ่อฟ่อก้องกังวานทั่วโบสถ์เสียงสบงกระทบไม้ดังเหมือนมีใครขยับตัวชายชราคนนี้ได้เห็นเงางูเห่าขนาดมหึมาเลื้อยพันเสาไม้ดวงตาของมันส่องแสงเรืองรองเป็นประกายแดงฉานราวกับไฟนรก เขาพยายามวิ่งหนีออกจากโบสถ์แต่ประตูถูกปิดตายด้วยแรงลึกลับน้ำตาของเขาไหลรินออกมาในความหวาดกลัวงูเห่าห่มสบงเลื้อยเข้ามาใกล้พร้อมกับเสียงกระซิบที่เหมือนคำสาปดังก้องอยู่ในหัวของเขา เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบว่าเขาหายตัวไปอย่างลึกลับเหลือไว้เพียงสบงผืนเก่าที่ถูกฉีกขาดบนพื้นโบสถ์เท่านั้น เรื่องราวนี้ถูกเล่าขานสืบต่อมาอย่างเงียบๆและกลายเป็นคำเตือนแก่คนรุ่นหลังว่าอย่าลบหลู่ศักดิ์สิทธิ์ของงูเห่าห่มสบงและวัดเก่าที่ปกป้องหมู่บ้านนี้ จนถึงทุกวันนี้ในคืนฝนตกหนักเสียงฟ่อๆของงูเห่าห่มสบงยังคงดังอยู่ทั่วทั้งหมู่บ้านราวกับเตือนใจว่าคำสาปยังไม่จางหายและการลบหลู่ยังคงได้รับผลกรรมตามมาเสมอ